อันนี้ไข่ของ เจ้าไข่มุกนะครับ ไข่มุกคือตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ ไข่มุก อันนี้ลุกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ฟองนะครับ นี่จัด รังให้เขาใหม่ ไม่รู้เขาจะ ชอบไหม เนี่ยครับ รังของเจ้าไข่มุก ไปนู่นแล้วไปหาสามีครับ นี่ครับ ไก่ไทยนะครับ ไม่ใช่ไก่พม่า เนี่ยครับ ไก่ไทยรูปร่างดีมากครับ เกล็ดแข้ง3แถวครับ พาไปดูใกล้ๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เกล็ดหน้าแข้งเขา มาลุกมา สังเกตดูนะครับหน้าแข้งเขา เกล็ด3แถวนะครับ ครับ3แถว ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เท้าสวยนะฮะ เล็บยาวมาก เดือยก็สวย ตัวนี้ตั้งใจนะครับ เอาสายพันธุ์เขานะครับ เพราะว่า ตอนที่เราไปแลกมานะครับ ก็ ประวัติก็ สวยงามมาก ชนะ9ไฟต์ติด แต่ว่า เขาตีกันแบบบ้านๆนะครับ ตีกันแบบ ไอ้ สนุกสนุกแล้วก็ ลง นวมก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับ แล้วตีแบบเป็นทางการก็9ไฟต์ แต่ไม่แบบเป็นทางการก็หลายสิบไฟต์นะครับ เนี่ยครับ ตัวใหญ่มากนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์ อันนี้คือเจ้าไข่มุกแม่พันธุ์นะครับ เนี่ย แต่ก่อนที่เขาจะรักกันนะครับ ตัวเมียตีตัวผู้ปากแตกนะครับ เลือดซิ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 เลยไหล นะครับ ผมไปแยกเลือดติดมือเลยครับ เนี่ยครับ ตอนนี้เขารักกันแล้ว เป็นสามีภรรยากัน นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนั่นคือน้องเจ้าไข่มุกนะครับ ก็อยู่ในคอกเดียวกันเขาอยู่ด้วยกันตลอดคู่นี้ นะครับ ตัวนู้นไม่ค่อยห้าวเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะข้างหลังจะมีขนขาวหน่อยๆนะครับ โหดตัวนี้โหดมาก ไก่ที่ไม่ใช่ เขาไม่ชอบเขาตีหมดครับ ไก่ไข่ไก่พันธุ์ไก่ ป่าไก่อะไรที่มาอยู่ในคอกนี้นะครับเขาตีเราต้องจับแยกไปอยู่อีกที่หนึ่ง ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับ นะฮะเราจะได้เอาคลิปดีๆมาให้ท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งต่อๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ไม่รู้ Subscribe หรือสับอะไรนะฮะ ยังไงช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยกันทำมาหากินนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ต้องการ ลูกเขานะครับ ตอนนี้มี 16 ฟอง นะครับ ฟักแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมเอาข้าวมาให้ เนี่ยครับ ผมเอาข้าวมาให้แล้วก็ ผสมข้าวโพดนะครับ แล้วก็อาหารหมูนะครับ แล้วก็ข้าวเปลือกเม็ดสั้น ให้เขากินนะครับ เนี่ยครับ ผสม กองให้อย่างเงี้ยครับ เขาจะได้กินให้อิ่ม นะครับ ผมก็ไม่ได้มี ทุนมากนะครับ ก็ ทำ แบบ ตามมีตามเกิดนะครับ เนี่ยครับ ก็ไปทอนมาแล้วก็ ส่วนตัวแม่นี่เพาะนะครับ เพาะจาก มาพ่อพันธุ์ที่เป็นไก่ชนเป็นไก่ชีนะพ่อพันธุ์เป็นไก่ชี นะครับ แม่พันธุ์ก็เป็นไก่ชีนะครับ ผสมกันแต่ว่าแม่เขาโดนงูกัด นะครับ เนี่ยครับ แต่ตัวนี้นะครับ งูเขาก็ตีกระเจิงนะฮะเจ้าไข่มุกเนี่ย ตัวเมียเนี่ยครับ เนี่ยหุ่นสวยนะครับ ตัวสวยนะครับ ยังไงนะครับ สนใจก็ 0648439960 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ต้องการให้จัดส่งหรือว่าจองไว้ได้นะครับ นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ